สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม รับชมคลิปแล้วช่วยกรุณาเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปครับวันนี้เราชวนเข้าป่าครับผม ไปล่าสิงโตล่าสัตว์ครับดูว่าเราจะมาหรือไม่มาหรือจะปังหรือไม่ปังครับผมไป วันนี้มีทุนมา235 บาทครับผม มา เอาไป100ไปเลยดีกว่าครับผม วัดดวงครับผม โอ้โหเลย30เฮ้ยมาครับกลับมาคืนครับผมโหเมื่อกี้ละ35 บาท ยังได้อยู่ครับผม ไหลมาได้90ปึ๊กปึ๊ก โอ้โหก้อนโตมาแล้วครับผม6,980 บาท ว้า ความบ้าได้บังเกิดครับผมไปตาละพันเลยครับผม ไหลมามี6,000ไม่กลัวแล้วครับผม ถือว่าไหลดีดวงเรามาครับอ้าว เป็นไงเข้าไม่เข้า เรียบร้อยครับผม12หมุนจัดไปครับโอ้โห อ้าวเห็นไหม เราความบ้าของเราได้เรื่องครับผม วันนี้เราอยู่ในค่าย Siam66 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปอยากหมานอยากปังเข้ามาตำกันเลยนะครับ ไปลุยกันต่อครับผม นี่หุยมาลายมา9,600ครับผม สิงโตไม่ได้สิงโตครับ 12,000ว่ะ โอ้โหมาอย่างปังครับผม สิงโตเข้าไม่เข้า โอ้โห ให้หน่อยนะ600ครับผม นี้อีก6,000ดอกนี้ให้ไหมไม่ให้ ให้6,600อุ้ยเคมาเต็มเต็มครับผมโอ้ยขาดอีกนิดเดียวเข้าหลังเลย ได้19,000ครับว้า รางวัลก้อนโตเกิดแล้ว22,800 บาท มาอีกแล้วครับ ไหลมาอีก 4,800ครับผม โอ้โหอีก 22,000ครับ อ้าวอีก 15,000ครับผม โอ้โห 42,600ครับผม 42,600 มาอีก 1,800 ไหลมาครับผม เอ้ย 2,400 ครับโอ้โห รวมรางวัล ได้ 90,000 ครับผม ไป 2,000 ไปเลยครับผม จัดไป โอ้โหสิงโตมาเมื่อกี้ได้10ได้300เอา โอ้โห ดูภาพวาดเหมือนกันครับผม เอา ได้100เข้าไหม scatter เข้าไหมเข้าไหม เข้าไหมไม่เข้าครับผม เอายังมีสิทธิ์ครับผม ยังไม่หนีปึ๊บปึ๊บยังไม่เข้าอีกได้ 12,000 โอ้ไม่เข้าก็ไม่สนละได้ขนาดนี้ครับผมโอ้ยมาแล้วครับผม ตา 2,000 หมุนฟรีเกมเข้าครับผมโอ้โห 37,000 ไปครับ มี 120,000 ก็ยอดเรา เอาไป วันนี้เราได้กินของอร่อยอีกแล้วครับผมโอ้ยเคมาครับผม มาลายเข้าไหมไม่เข้าโอ้โห เคก็โดนตัดตอนไม่ถึงอีก เอาเคมาครับผมเคกับเอโอ้โห 3,200 ครับผม ไม่ถึง โอ้โห เอาได้เอครับผม 3,200 เหมือนเดิมเอารวมแล้ว 49,000 38,000 โอ้โหมากันยาวๆครับผมโอ้โหได้ 91,200 บาท โอ้เลยยอดเราทะยานขึ้น 201,000 แล้วครับ โอ้โหไหลมา คิงมาครับคิงก็เข้าครับ 4,000 โอ้ได้ 28,000 ครับ ยอดรวม 33,000 อ้าวมา 7,200 ได้อีก 18,000 ครับผมโอ้โห สุดครับได้ 25,000 รวม มาอะไรมาอีก 400 สิงโตไม่โดนครับ มาลายได้มาลายอีก 3,600 ครับผม ได้ 4,800 โอ้ได้ 2,000 2,400 ครับ 3,000 โอ้ไหลไม่หยุด 40,000 โอ้โหโอเคแล้วโอ้ยมาอีก 4,000 ครับผม โอ้โหหายใจไม่ทันเลยครับมาฮะ 57,000 ครับผม เมื่อวานได้ 213,800 บาท โอเค อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้วผมครับผมได้ก้อนนี้เพนดีกว่า ยอดเราได้ 335,995 บาท เราอยู่ในค่าย Siam66 นะครับมันปังปังเข้ามาตำกันเลยครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะคร บ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ